มาพอเห็ดระโงกหมองนี้สามครับ ตุ่มหนึ่ง สองบานครับ สีแจ่มๆเลยครับ
สีงามเนาะ
นี่สามแม่ลูก แม่โปดอกบางใหญ่เลยครับ อุ้ยดอก ดอกเบลออีกแล้วครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกแล้ว ดอกเบลอเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มื้อนี้ครับ พอตะเพียงกระยาดคือเก่าแล้วครับ มาสับไม้เก่าไม้เดิมสิคือบ่ เฮ็ดละโงกเมื่อวานหมานเต็มกระตาเลยครับ
แม่นจ้ะ
แต่เขามาหอดโอ้พี่น้องหลายคักเลยมื้อนี้
พี่น้องหลายเลย
ปลาแตกพี่น้อง มาหัวสิมานหรือบ่ไปลุ้นน้ำกันครับ ได้พ่อ ปนพ่อแกงบ่มื้อนี้
อืม
ที่แน่ๆนะปลาแตกแล้ว ผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจช่องตาเพ็งสายเลาะเด้อครับ ก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ็งกระยาด เพิ่งเข้าเพิ่งหวานมังสามดอกครับ สองดอกบานๆเลยครับ เห็ดปวกตาดครับ ดอกนั้นเอาบ่ได้ เข้าไม้ปลาเห็ดละโงก แตกเป็นที่เรียบร้อยครับ เขามือเศร้าบ่ได้พอดอก ปลาแตกครับคนหลายครับ ใหญ่ปลาใหม่ ใหญ่ไปสองสามปลาล่ะ หลุนไปต้องกันเบิ่งสิพ่อแกงบ่พี่น้อง <laughs> เห็ดละโงกตุ่มแรกมือนี้ครับ ไข่เขียวหมองนี้สองครับ โอ้ตัวนี้หอยเดือนนอนเฝ้าเลย ตุ่มงามๆครับ มาเลยครับ
เห็ดกอแดง
มีสองครับ ตุ่มน้อยนึง
มีสองดอกเนาะ
สีแดงงามครับ ไข่เขียวครับ ดอกนี้ขาสูงจนเทินเลยครับ ไข่เขียว ดอกง่ายเลยครับ
มางามองตองเทเนาะ เคลียร์ถึงเนาะ
เขียวหน่อยครับ
โกแดง
อู้ไข่ขาวดอกนี้ครับ
<laughs> งามเนาะ สวยจังเลย
ดอกไม่พื้นอู้ดอกอ้วน ขากันใหญ่ครับ อุ้ย ไข่เหลืองพี่น้อง มันเป็นไข่เขียวเลยนี่ไข่เหลือง หลังเหลืองหุยๆเลย หลังแหล่ครับ อุ้ยแข็งโปกเลย โปกหน่อย มันมีสามดอกครับ ถูกต้องครับ
ดอกแข็งๆเลย
ตองอีกดอกครับ ตองครับ มีสองครับ ดอกใหญ่เพิ่น ผมนี่มีเห็ดผึ่งตอง ดอกมันออกเป็นหมู่เนาะหุ่มนี่มีเห็ดผึ่งตองครับ พอดีโดนฝนเมื่อวานทั้งแรงตกแห้งครับ มีสองครับ มาพอเห็ดละโงกมงนี่สามครับ ตุ่มหนึ่ง สองบานครับ สีแจ่มๆเลยครับ
สีงามเนาะ
ถูกต้องอีกดอกครับ หลินจือแดงธรรมชาติครับ สีเหลืองงามครับเลย ปั้นลงแลกเกอร์ไว้ครับ เก็บเบิ่งจากดอก ท้องขาวปนวนเลยครับ กำลังสีแห้งได้ที่อู้ ดอกสีเพิ่นงามปั้นท่าสแลกไว้ครับ ผลหวานครับ ก็เห็ดกอแดงดอกใหญ่ๆงามๆแล้วครับ
งามเนาะ อืม อืม
นี่สามแม่ลูก แม่โปดอกบางใหญ่เลยครับ ขาสูงจนเถิดเลย ดอกนี้กำลังงามครับ อุ้ยผมบ่เห็นสวนเพิ่นก่อนบ่เห็นเด้อใบไม้หนาแห้งครับ
ใบไม้บ่ทัน ยุบอยู่เนาะ
มาทางที่สอง ใบไม้เพิ่นยังหนาแห้ง อีกดอกอีกดอก
โอ้แม่ปูเพิ่นออกเท่า
ใบตองน้าแค่แห้งก็ถือดอกเห็ดครับ
อุ้ยอ่อนซ่อนขา ซ่อนขาเพิ่น
นี่สองครับผึ้งตอง
เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดชนิดนี้ตะกี้บ่หวานเด้อครับนี่ ตอนนี้ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานคือกันครับนี่อีกชนิดหนึ่ง
อุ้ยน่าเห็นดอก
ตัวนี้ผึ้งตอง ดอกตุ่มหน่อยเพิ่นครับ เห็ดข้าวแป้งดอกงามๆครับ ผึ้งตองดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ ผึ้งหวานหมู่นี้สองดอกครับ ผึ้งตองอีกดอกครับ อุ้ยดอก ดอกเบลออีกแล้วครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกแล้ว ดอกเบลอเลย นี่หมู่สอง สองดอกซ้อนกันเลยครับ ดอกใหญ่ๆอีกดอกแล้วครับ มีสามดอกครับ ตัวนี้เพิ่งตองครับ
กำลังงาม
สรุปยอดได้ยอดมันมื้อนี้ครับ <laughs> เลาะเป็นเลาะสี่ปลาหาปลา ไม้มือเศร้านี่ ไม้มือว่านไม้เห็ดละโงก ปลาแตกครับ บ่ได้พอดอกเลยมื้อนี้ แล่นเลาะไปหลายปลาปลาละนิดละนิดละหน่อย สุดท้ายมาหมานเกือบเต็มกระตาครับ รอไล่กันเมื่อยแล้วพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งกระหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
คลิปนี้ว่าแต่สิบ่มาน เราไปรอมาเกือบเต็มกระตาครับ
เลาะจนเมื่อย
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ